มีหลายคน inbox มาถามว่าทำยังไงจะเลิกผลัดวันประกันพรุ่ง มีเป้าหมายเยอะมากเลย แต่ว่าไม่สามารถลงมือทำได้ทันที เลื่อนออกไปอยู่ตลอดเลย แต่ถามว่าอยากสำเร็จไหม อยากสำเร็จมีใครเป็นแบบนี้บ้างไหมครับ และแน่นอนสิ่งสำคัญจะให้เคล็ดลับไปในวันนี้ คือคุณจะต้องเล่นภาพในหัวซ้ำๆครับ เป็นภาพที่คุณอยากได้ บางครั้งเนี่ยเราทำอะไรเร่งรีบจนเกินไป บางครั้งหยุดก่อนอย่างน้อย สามถึงห้า วินาที คิดก่อนครับว่าสิ่งที่เรากำลังจะทำเนี่ยมันจะได้ผลลัพธ์อะไร เช่น นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วปิ๊งภาพนั้นอยู่ในหัวคุณครับ คุณทำอย่างเงี้ยซ้ำๆซ้ำๆไม่ว่าจะเป็นก่อนไลฟ์สด ก่อนทำคลิปวิดีโอ ก่อนทำธุรกิจที่คุณต้องการ หรือก่อนจะไปปิดการขายต่างๆ หรือก่อนจะทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณครับ คุณเล่นภาพนี้ซ้ำๆทุกวันทุกวัน จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดว่าคุณมีภาพนั้นอย่างน้อย สามร้อยหกสิบห้า วัน คุณกำลังสร้างความถี่ที่สั่นสะเทือนกับตัวเอง คุณกำลังสร้างภาพย้ำกับจิตใต้สำนึกว่าฉันต้องการสิ่งนี้ และฉันก็ต้องการล็อกภาพนี้ไว้ด้วย เพราะฉะนั้นเมื่อคุณสั่งจิตใต้สำนึก เขาจะทำตามคำสั่ง แต่ทำไมคนส่วนมากเนี่ยไม่ยอม action ลงมือทำ ข้อหนึ่งคุณไม่ชัด ข้อสองเนี่ยจิตใต้สำนึกเนี่ยทำตามคำสั่งคุณไม่ได้เลย เพราะคุณไม่กล้าออกคำสั่ง หรือคุณสั่งไม่ต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำคือ เวลาที่คุณตื่นนอนตอนเช้านะครับ หรืออาจจะเป็นก่อนนอนก็ได้ หรืออาจจะเป็นระหว่างวันก็ได้ คิดถึงภาพที่คุณต้องการครับ คุณเห็นภาพตัวเองสำเร็จยังไงล่ะ คุณเห็นภาพที่คุณได้ไปท่องเที่ยวกับครอบครัว คุณเห็นภาพที่คุณเนี่ยไลฟ์สดและมีคนดูเยอะมากๆ คุณเห็นภาพที่คุณมีอิสรภาพทางการเงิน อันนี้เป็นต้น เพราะโอป้าเองก็เป็นคนหนึ่งที่ใช้เคล็ดลับเหล่านี้แหละครับ นี่ก็เป็นเคล็ดลับหนึ่งของ NLP ครับที่มาแบ่งปันทุกๆคน คิดภาพซ้ำๆย้ำๆนั่นเรียกว่าชัดเจน และความชัดเจนนี่แหละครับทำให้คุณไม่ต้องกังวลว่าตอนนี้เวลาเท่าไหร่ ตอนนี้วันที่อะไร รู้แต่ว่าฉันอยู่กับปัจจุบันและฉันโฟกัสสิ่งนี้ได้อย่างเต็มที่ ถ้าคุณชัดเจนไม่มีคำว่าเหนื่อย ไม่มีคำว่าท้อครับ มีแต่คำว่าฉันเอาแค่นั้นเอง พิมพ์พร้อมกันครับ ฉันเอาโอปป้าอิสานสวัสดีครับ